ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ ถ้าคลิปของช่องนี้มีประโยชน์กับทุกท่าน ทุกการสนับสนุนมีค่ามากจริงๆ ใครอยากเป็นกำลังใจให้สามารถกดสมัครสมาชิกช่องลงทุนอะไรดีได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีการปะทะกันครั้งใหญ่ ระหว่างอำนาจทางการเมือง กับสถาบันการเงินที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก เราจะมาดูกันครับว่าศึกครั้งนี้มันจะส่งผลยังไงกับทิศทางตลาดการเงินในปี สองพันยี่สิบหก คำถามมาเลยอยู่ที่ว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ เมื่อประธานาธิบดีมางัดข้อโดยตรงกับประธานธนาคารกลาง นี่แหละครับ คือหัวใจหลักของความขัดแย้งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ โอเค ก่อนอื่นเลยเรามาปูพื้นกันนิดนึงก่อนนะครับ ไอ้คำว่าความเป็นอิสระของเฟดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพง่ายๆครับว่าเฟดเนี่ยก็เหมือนกรรมการในสนามฟุตบอลการเงินโลกเลย ที่ต้องเป่านกหวีดอย่างเป็นกลางไม่เข้าข้างทีมการเมืองไหน เพื่อให้เกมเศรษฐกิจมันเดินหน้าไปได้อย่างมีเสถียรภาพ ซึ่งหลักการนี้เนี่ยมันคือเสาหลักของระบบการเงินโลกเลยนะครับ กลับมาดูกันที่ส่วนแรก เสาหลักการเงินโลก The Fed แล้วทำไมเฟดถึงสำคัญขนาดนั้น คือต้องบอกว่าเฟดเนี่ยเขาไม่ใช่แค่ธนาคารกลางของอเมริกานะครับ แต่เป็นเหมือนอมศูนย์กลางความเชื่อมั่นทางการเงินของทั้งโลกเลย ทุกครั้งที่เฟดตัดสินใจเรื่องต้นทุนของเงิน หรือที่เราคุ้นกันว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ย โอ้โห มันสะเทือนไปทั้งโลกเลยครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม โอเค พอเราเห็นภาพแล้วว่าเสาหลักเนี้ยมันสำคัญแค่ไหน ทีนี้แหละครับ เรามาดูกันว่า แล้วเสาต้นนี้มันกำลังถูกท้าทายโดยตรงยังไงบ้าง ตรงนี้แหละครับที่เรื่องมันเริ่มจะพีคขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันคือจุดแตกหักของเรื่องทั้งหมดเลย ความท้าทายแรกที่ออกมาเลยเนี่ย มันตรงไปตรงมามากครับ คือการขู่ว่าจะไล่คุณเจอโรมพาวเวลออกจากตำแหน่งประธานเฟดเลย ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องแบบนี้มันแทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในประวัติศาสตร์ มันเป็นเรื่องที่โอ้โห ผิดปกติมากๆ คือการขู่แบบนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่การเปลี่ยนตัวคนคนเดียวนะครับ มันมีความหมายลึกกว่านั้นเยอะ ถ้ามองในเกมการเมืองนะ มันคือการส่งสัญญาณดัง ๆ เลยว่า เฮ้ย เฟดคุณต้องทำตามนโยบายที่ฝ่ายการเมืองต้องการนะ แต่พอหันมามองในมุมของตลาด โห นี่มันเหมือนการโยนระเบิดเวลาลงไปเลยครับ มันสร้างความไม่แน่นอนมหาศาล แล้วนักลงทุนจะเชื่อมั่นได้ยังไงล่ะ จริงไหมครับ ยังครับ ยังไม่หมด ความท้าทายที่สองเนี่ยมันยกระดับความแรงขึ้นไปอีกขั้นเลย นั่นคือการขู่ว่าจะใช้กฎหมายฟ้องประธานเฟดซะเลย และคำพูดที่ใช้โจมตีเนี่ยก็แรงมากครับ อย่างคำพูดที่ว่าเรามีคนโง่ที่เฟดเนี่ย คือคำพูดแบบนี้มันไม่ใช่แค่การวิจารณ์นโยบายธรรมดาธรรมดาแล้วนะ แต่มันเหมือนการสาดน้ำมันเข้ากองไฟในตลาดการเงินเลย ความเชื่อมั่นนักลงทุนนี่สั่นคลอนทันทีเลยครับ คือไอ้การขู่ว่าจะฟ้องเนี่ย ถ้ามองในเกมการเมืองมันชัดเลยว่า ต้องการจะลดทอนอำนาจของธนาคารกลางลง แล้วพอเป็นแบบนี้สำหรับตลาดนักลงทุนก็ต้องคิดใหม่หมดเลยครับ เขาก็จะบอกว่า โอเค ถ้านโยบายมันไม่นิ่งแบบนี้ความเสี่ยงมันสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน งั้นผลตอบแทนที่ต้องการ ก็ต้องสูงขึ้นตามไปด้วย เพื่อชดเชยความเสี่ยงไงครับ แล้วก็มาถึงความท้าทายที่ สาม ครับ อันนี้มาแนวลึกลับหน่อย คือการใช้ความไม่แน่นอนเป็นอาวุธ มีการออกมาบอกว่า เออ มีคนที่จะมาเป็นประธานเฟดคนใหม่อยู่ในใจแล้วนะ แต่ยังไม่บอกว่าเป็นใคร จะบอกเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม การทำแบบนี้เนี่ยมันคือการจงใจสร้างหมอกควัน ให้ตลาดต้องเดากันไปต่างๆ นานา ซึ่งมันก็ยิ่งซ้ำเติมความไม่แน่นอนให้หนักขึ้นไปอีก โอเค มาถึงส่วนที่ สาม ผลกระทบต่อตลาดการเงิน แล้วไอ้แรงกดดันทางการเมืองทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันจะกระทบกับเงินในพอร์ตของนักลงทุนจริง ๆ ยังไงบ้าง เราจะมาดูกันครับว่า ความไม่แน่นอนเนี่ยพอแปลงออกมาเป็นการเคลื่อนไหวของตลาดจริง ๆ หน้าตามันจะเป็นยังไง จะเห็นเลยนะครับว่าผลกระทบมันเป็นเหมือนโดมิโนเลย ล้มกันไปเป็นทอดๆ เริ่มจากตลาดหุ้นผันผวนหนักแน่นอน โดยเฉพาะพวกหุ้นเทค หุ้นเติบโตที่อ่อนไหวกับเรื่องดอกเบี้ยมากๆ ขยับมาที่ตลาดพันธบัตร ผลตอบแทนก็จะแกว่งไปมาเพราะนักลงทุนไม่รู้จะคาดการณ์ดอกเบี้ยในอนาคตยังไง แล้วเงินดอลลาร์สหรัฐล่ะ ที่ปกติคนมองว่าเป็นหลุมหลบภัย ก็อาจจะอ่อนค่าลงได้นะครับ เพราะอะไร เพราะความน่าเชื่อถือของเฟดซึ่งเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของเงินดอลลาร์ มันกำลังถูกสั่นคลอน แม้แต่สินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตก็หนีไม่พ้นครับ เจอความเสี่ยงเรื่องนโยบายแบบนี้เข้าไป ก็ต้องโดนเทขายกันก่อนแล้วครับ เห็นไหมครับว่าตัวแปรที่สำคัญที่สุดที่ขับเคลื่อนตลาดทั้งหมดตอนนี้ มันไม่ใช่ข่าวดีหรือข่าวร้ายเลย แต่มันคือคำคำเดียวเลยครับ ความไม่แน่นอน เพราะในโลกของการลงทุนเนี่ย การไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันน่ากลัวกว่าการรู้ว่าจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นซะอีกนะ มาถึงส่วนที่ สี่ ครับคำถามใหม่ของนักลงทุน คือเรื่องทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมันพาเรามาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ มันไม่ใช่แค่ความผันผวนวูบวาบแล้วจบไปนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนกระดานความคิด หรือ paradigm shift ครั้งใหญ่เลย ที่ทำให้นักลงทุนทุกคนต้องกลับมาตั้งคำถามกับทุกอย่างที่เคยเชื่อ มันเปลี่ยนไปยังไงน่ะเหรอครับ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคำถามที่ทุกคนในตลาดถามกันก็คือ เฮ้ รอบนี้เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยไหม จะลดหรือจะคงไว้ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้คำถามมันเปลี่ยนไปแล้ว มันกลายเป็นคำถามที่ใหญ่กว่า พื้นฐานกว่า และน่ากังวลกว่าเยอะเลย นั่นก็คือ แล้วเฟดจะยังเป็นอิสระอยู่จริง ๆ หรือเปล่า และทำไมคำถามนี้มันถึงสำคัญขนาดนั้น คือต้องเข้าใจแบบนี้ครับว่า อัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยมันเป็นเหมือนไม้บรรทัดอันแรก เป็นจุดอ้างอิงในการวัดมูลค่าสินทรัพย์ทุกอย่างบนโลกการเงิน ทีนี้ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าแม้แต่ไม้บรรทัดอันแรกสุดเนี่ยมันยังเชื่อถือไม่ได้ มันยังถูกตั้งคำถาม แล้วเราจะไปวัดมูลค่าของอย่างอื่นได้ยังไง นั่นแหละครับมันหมายความว่าเราอาจจะต้องรื้อแล้วก็ประมวลความเสี่ยงของทุกสินทรัพย์บนโลกนี้กันใหม่หมดเลย มันเลยเป็นบทสรุปที่ว่าเฟดเนี่ยไม่ใช่แค่ธนาคารกลางของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่มันคือศูนย์กลางของความเชื่อมั่นของระบบการเงินโลกทั้งใบเลย และนั่นก็คือคำถามสำคัญที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ในวันที่ศูนย์กลางแห่งความเชื่อมั่นนี้ มันกำลังถูกสั่นคลอนอย่างรุนแรง แล้วทิศทางของตลาดการเงินโลก มันจะเดินไปทางไหนต่อ
ทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ ถ้ามองภาพใหญ่จริง ๆ เรื่องทรัมป์ เฟด และพาวเวล มันไม่ใช่แค่ดราม่าการเมืองธรรมดาเลย แต่มันคือการตั้งคำถามครั้งใหญ่กับเสาหลักของระบบการเงินโลก แบบว่า เออ มันเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
ใช่เลย คือปกติตลาดจะกลัวดอกเบี้ย กลัวเงินเฟ้อ กลัวเศรษฐกิจถดถอยใช่ไหม แต่รอบนี้ตลาดกำลังกลัวการเมืองที่จะเข้ามาแตะนโยบายการเงินตรงๆ ซึ่งอันนี้บอกตรงๆว่าไม่ธรรมดา และไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลย
ถ้าเฟดยังอิสระ ตลาดก็แค่ผันผวนบ้าง อดทนกันไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ตลาดเริ่มคิดว่าเฟดอาจต้องฟังการเมืองมากกว่าข้อมูลเศรษฐกิจ อันนั้นแหละ เรื่องใหญ่แล้ว Risk Premium มันจะเพิ่มเองแบบอัตโนมัติ เหมือนตลาดบอกว่า ขอเผื่อความเสี่ยงไว้ก่อนนะ
ซึ่งผลกระทบมันก็ไหลไปหมด ทั้งหุ้น โดยเฉพาะหุ้นเทค ดอกเบี้ย ค่าเงิน ไปจนถึงคริปโต บางสินทรัพย์อาจดูเหมือนได้ประโยชน์ระยะสั้น แต่ระยะยาวถ้าความเชื่อมั่นสั่นคลอน มันไม่มีใครชนะจริง ๆ หรอก
เพราะงั้นสิ่งที่นักลงทุนควรทำช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า ต่อเนื่องต้นปี สองพันยี่สิบหก อาจไม่ใช่รีบฟันธงว่าซื้อหรือขาย แต่คือการตั้งคำถามให้ถูกว่า โครงสร้างเกมกำลังเปลี่ยนหรือเปล่า และเรารับความผันผวนระดับนี้ไหวแค่ไหน
พูดง่ายๆ คืออย่าเพิ่งหัวร้อน อย่าเพิ่งตามอารมณ์ตลาด ข่าวแรงๆ มาเดี๋ยวตลาดก็แกว่งแรงตามเป็นเรื่องปกติ คนที่อยู่รอดได้มักเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังรับความเสี่ยงอะไรอยู่ ไม่ใช่แค่ตามกระแส
และก่อนจะจบคลิปนี้ ขอเน้นย้ำชัดๆ อีกครั้งนะครับ เนื้อหาทั้งหมดที่เราคุยกันไป เป็นการวิเคราะห์เชิงข้อมูลและมุมมองเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน ใครจะตัดสินใจยังไง ต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและรับความเสี่ยงด้วยตัวเองนะครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์แนววิเคราะห์การเงิน การเมือง เศรษฐกิจโลก แบบเข้าใจง่าย แต่ไม่ขายฝัน ฝากกดติดตามช่องลงทุนอะไรดีด้วยนะคะ เราจะพยายามเอาเรื่องยากๆ มาคุยให้มันชัด แบบไม่ต้องปวดหัว
กดไลค์ กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมว่าตลาดเปลี่ยนทุกวัน แต่ความรู้ดีๆ ใช้ได้นานเสมอครับ